วิธีการแก้ไม่ยากเลยนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเวลาที่เรา วาดรูปนะครับหรือวาดภาพนะครับ เมื่อเราต้องการสีอะไรที่เป็นเด่นๆเช่นเราต้องการสี ฟ้าอ่อนนะครับเราก็ต้องลงสีขาวไปก่อนนะครับถูกไหมครับแล้วเราค่อยเอาสีฟ้าอ่อนทับนะครับมันก็จะกลายเป็นสีฟ้าอ่อน ที่เราต้องการนั่นเองนะครับ เอาง่ายๆว่าสีขาวเป็นสีพื้นของมันนะครับก็คล้ายๆกับครีมรองพื้นของเรานะครับก็จะออกมาโทน ขาวๆฉ่ำวาวนะครับแต่สิ่งที่สำคัญนั่นคือ แป้งที่คุณจะเลือกใช้นั่นเองครับ อย่างผมเนี่ยผมเป็นคนผิวขาวผมไม่มีปัญหาเรื่องครีมกันแดดอยู่แล้วนะครับ สำหรับคนผิวคล้ำนะครับ เมื่อคุณทาครีมบำรุงเซรั่มอะไรแล้วนะครับลงครีมกันแดดแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับให้คุณเลือกสีแป้งนะครับอย่างถ้าเป็นคุณผู้ชายนะครับก็จะมีแป้งฝุ่นที่เป็นเฉดสีขายนะครับคุณก็ซื้อแป้งฝุ่นที่เป็นเฉดสีของสีผิวจริงๆของเราหนึ่งกระปุกนะครับ และคุณก็ซื้อ สีที่มันคล้ำกว่าสีผิวเรานะครับอีกหนึ่งกระปุกนะครับ มันก็ไม่ได้แพงมากมายนะครับเดี๋ยวนี้หาซื้อได้ทั่วไปนะครับจะไม่ว่าจะเป็นคอนวีก็ได้นะครับเป็นของแท้นะครับอันนี้ก็แนะนำนะครับ อย่างผมนะครับผมจะมีอย่างผมเนี่ยผมเลือกใช้แป้งพับนะครับเพราะว่า แป้งฝุ่นผมไม่ได้เลือกใช้นะครับผมเลือกใช้แป้งพับนะครับแป้งพับผมจะมีทั้งหมด2สีนะครับอย่างที่บอกคือ สีที่เป็นผิวของตัวเองจริงๆนะครับแล้วก็จะเป็นสีที่ คล้ำกว่าสีผิวของเราอีกเบอร์หนึ่งนะครับผมใช้แป้งพับ2ตลับนะครับแล้วก็ วิธีการลงแป้งพับของผมหรือลงแป้งฝุ่นที่มีเฉดสีนะครับก็คือหลังจากที่เราลงครีมรองพื้นไปแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ให้ใช้แป้งนะครับ ที่เป็นสีผิวของเรานะครับทาลงไปก่อนเลยนะครับ มันก็จะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูโอเคฉ่ำวาวนะครับแต่ก็ยังมีความ ฉ่ำวาวอยู่นิดนึงนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราเอาแป้งสีคล้ำๆเนี่ยครับที่คล้ำกว่าสีผิวเราจริงๆนะครับ ไปเติมหรือไปแต้มหรือทาบางๆนะครับ ใช้พับก็ได้นะครับใช้แป้งพวกนี้เทใส่ตลับนะครับไปซื้อมานะครับแล้วก็ใช้พับก็ได้นะครับ แค่นี้ครับก็จบแล้วนะครับ มันก็ทำให้สีของ หน้าเราเนี่ยใสและเป็นธรรมชาตินะครับถ้าใครไม่เข้าใจความหมายของผมนะครับ สามารถทัก inbox มานะครับหรือว่าทักทางไหนมาก็ได้ที่เป็น ช่องทางการติดต่อผมนะครับผมก็จะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับอย่างผมเนี่ยผมบอกแล้วผมใช้แป้งสองสีแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีปัญหาใช้แป้งสองสีเขาจะรู้นะครับว่าต้องทายังไงทำยังไงสำหรับคนผิวคล้ำนะครับก็จะซื้อแป้งที่เป็นสีผิวของตัวเองมาทาก่อนลงก่อนหลังจากนั้นก็จะลงด้วยแป้งที่ค่อนข้างคล้ำนะครับก็อาจจะถ้าใครแก้มบานนะครับก็จะไฮไลท์ช่วงนี้นะครับแปะช่วงนี้นะครับอะไรเงี้ยคุณผู้หญิงไม่ค่อยมีปัญหาแต่ส่วนมากคุณผู้ชายเนี่ยครับที่จะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้ซื้อแป้งฝุ่นเฉดสีนะครับสองสีคือสีที่เป็นสีของสีผิวเราเองหนึ่งนะครับแล้วก็สีที่คล้ำกว่าสีผิวจริงๆของเราอีกหนึ่งนะครับ ไม่แพงครับกระปุกหนึ่งก็ตกประมาณไม่ถึง100นะครับแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับวิธีการใช้ก็อย่างที่บอกนะครับก็คือลงสีผิวจริงๆของเราไปก่อนนะครับหรือไม่ก็จะลงสีที่ค่อนข้างคล้ำลงไปเลยก็ได้นะครับแล้วเอาสีที่เป็นสีผิวของเราจริงๆมาเติมใต้ตาหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยววันหลังจะ รีวิวเลยดีกว่านะแต่ว่าวันนี้ก็มาพูดแนะนำให้ก่อนสั้นๆนะครับสวัสดีครับ